สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วในรายการ เอ ที เอ็ม Gas Gaming ก็อยู่กับผม A นะครับส่วนเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาสอนทำโลโก้แบบตัวอักษรนะครับ ยังไงไปดูกันเลยครับ กดที่ New แล้วก็กดตามผมเลยครับ ปรับตามผมเลย เดี๋ยวใครไม่ทันก็พอเลยนะครับ ผมจะไปต่อเลย โอเค ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ พิมพ์เลยครับ อยากได้โลโก้อะไรพิมพ์เลย เดี๋ยวผมจะ พิมพ์เป็น โลโก้ของผมแล้วกัน อ่าฮะเป็นเฮียนะ อ่า ฮะ โอเค มาแล้ว โอเค A T M โอเค ได้แล้ว อือฮึ ใครอยากได้ฟอนต์เหมือนผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ แบบนี้ แล้วก็ background ผมจะเป็น <coughs> ขอไปครับ background ผมจะเป็นสีดำนะครับ อือฮึใครอยากได้สีก็ทำเลย ทำไปเลย โอเค ขั้นตอนที่สองก็ กด control ค้างไว้นะครับ กด control ค้างไว้แล้วกด คลิกขวา คลิก เอ้ยขอโทษครับ คลิกซ้ายนะครับ กดคลิกซ้ายทีหนึ่งปุ๊บให้มันเป็นแบบนี้ครับ ให้มันเป็นจุดๆๆๆเป็นเส้นประแบบนี้ แล้วก็กด คลิกขวา แล้วกดตัวนี้ครับ อืม ปึ๊บเข้าไป แล้วก็ลองจะลองเฉดสีนะครับ อือฮึ อือ โอเค นี่ละกัน เสร็จปุ๊บ แต่งตกแต่งเสร็จแล้ว ใครชอบอะไรก็ตกแต่งเสร็จแล้วก็ กด Ctrl J ครับ เพื่อให้เส้นประมันหายไป ปึ๊บ ก็ลบ layer ออกไป แล้วก็ลากที่เราทำไว้แล้ว เสร็จแล้ว ที่เราตกแต่งเสร็จแล้วก็ลากมา copy ไว้ ปึ๊บ แบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ สร้างอีก layer layer หนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ กดตามผมเลยนะครับ อือฮึ แบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ render แล้วก็โคลน นี่ แล้วก็ปรับ ใครชอบอะไรก็กดไปเลยนะครับเนี่ย แบบนี้ ใครชอบยังไงก็กดไปเลย แบบนี้ ใครชอบ ผมจะแนะ ผมจะใช้แบบนี้ครับ อือฮึ สวย เท่ <laughs> กดปุ๊บ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็มากดที่ ที่เรา copy ไว้ครับ ปุ๊บ แบบนี้ แล้วก็ กดที่ตัวเดิมเลย แล้วก็กดที่ blue แล้วก็กดที่นี่นะครับ ปุ๊บ เราจะเอาแบบว่าให้มันกระจายเยอะๆ กระจายน้อย แล้วแต่คุณชอบเลย อ่าฮะ ผมขอกระจายเยอะๆหน่อย อ่าฮะ โอ้ยเยอะเกิน โอเคแบบนี้สวยละ โอเคไป แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้ว ทำไงต่อล่ะ ทำอันนี้อีกทีหนึ่งกดที่พู่กัน อ่าฮะ ก่อนปุ๊บแล้วก็เลือก นะแต่ถ้าใครอยากได้ดาวแบบว่าเหมือนผมเนี่ยแบบรูปสเก็ตสเก็ตแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ ของคุณบางทีมันจะไม่มีครับ ผมโหลดมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ อือฮึ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้ ถ้าใครสนใจ โอเคป่ะโอเค ไม่เลือกไว้แล้ว นี่ปุ๊บ ตกแต่งนะครับ โอ้ไม่ใช่ต้องสีฟ้า เดี๋ยว แบบเราสักครู่ครับ ฟ้าหน่อย นี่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  ไม่เอา นี่อันนี้ละกันอันนี้ละกันเออไม่เอา นี่ โอเค เสร็จแล้ว เท่านี้ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เราไปกดที่ อือฮึ ปรับได้ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กด save เลยครับ save as save desktop เลย ก็เปลี่ยนเป็นไฟล์ภาพเลย ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ ที ทำแล้วเหรอ อะไรก็ได้มา โอเค ก็กดเซฟไป ปึ๊บ ก็ตกลง แค่นี้ครับ จะได้โลโก้แล้ว โลโก้แบบตัวอักษร ก็วันนี้ก็ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ทักเฟซผมมาได้หรือคอมเมนต์ใต้ด้าน ล่างคลิปได้เลยครับ เอ่อ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์ก็กด subscribe ให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ